กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Etheria Restart กันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการอัปเดตตัวละครตัวใหม่น้อง Liliam นะครับผมสำหรับน้อง Liliam ตัวนี้เนี่ยจะมากับฉายาของเขาพายุโนกระเทินเป็นการพูดไทยได้ดีจริงๆ อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครของเขาตัวนี้เป็นสายธาตุมืดที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับแต่ในเรื่องของรายละเอียด skill แต่ละ skill เนี่ยจะค่อนข้างดู drop ๆนิดนึงนะเนื่องจากตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่โจมตีเป็นเป้าหมายรายเดี่ยวซะส่วนใหญ่จะบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า skill ของเขาทุก skill มันโจมตีเป็นเป้าเดี่ยวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น skill การโจมตีปกตินะครับเจ้าตัว Liliam เนี่ยจะทำการปล่อยพลัง lightning นะครับก็คือพลังสายฟ้านะเพื่อสร้างความเสียหายจำนวน 260% ให้กับศัตรู1ตัวและทำการฟื้นฟู HP เท่ากับ 60% ของความเสียหายที่สร้างขึ้นนะอีกทั้งรายละเอียด skill นี้ยังมีสถานะใหม่เพิ่มเติมมาก็คือสถานะแฟตนั่นก็คือเจ้าตัว Liliam เนี่ยหรือว่าเจ้าตัว Liliam เนี่ยได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์การควบคุมแล้วก็เกจ turn มาทั้งหมดเอาเป็นว่าในส่วนของในเรื่องรายละเอียดของเขาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครตัวนี้ผมจะจัดกันสักหน่อยนะเพราะว่าหลังจากที่ตัวละครของเขาอัปเดตเข้ามามันก็จะมีแพ็กเกจให้เราได้ซื้อตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุด costume ก็จะมีให้เราได้ซื้อเช่นเดียวกันรวมไปถึงแพ็กเกจต่างๆนะครับนั่นก็คือตั๋วทองจำนวน10ใบเราเองก็ต้องเติมเปิดซื้อนะครับเพื่อนำไปเปิดหาตัวละครของเขานะตอนแรกเนี่ยผมน่าจะเก็บดองไว้เผอิญไม่รู้ไงว่าพวกตัวละครสายธาตุมืดสายธาตุแสงเนี่ยมันต้องใช้ตั๋วทองโอ้โหไม่งั้นเนี่ยน่าจะดองมาเยอะแล้วนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยภายในเกมต่อ1สัปดาห์เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจ 1,200 เพชรนะครับมาให้เราได้ซื้อตั๋วทองนะครับจำนวน5ใบในส่วนนี้เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดองไว้นะผมขอแนะนำว่าให้เก็บดองไว้เยอะๆเลยนะครับส่วนตัวของผมก็ค่อยมาซื้อแพ็กเกจตรงนี้เอานะครับไม่ว่าจะเป็น Epic Supply จัดไปเลยนะครับผม1แพ็คแบบเน้นๆและก็เดี๋ยวมาทำการเปิดสุ่มไปได้เลยนะครับจำนวน10ตั๋วหวังว่ามันจะได้กับเขาบ้างนะเพราะผมเองไม่อยากจะเปิดให้มันโดนเยอะไงถ้าเกิดว่าเปิดโดนเยอะนี่คือเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยจริงๆครับผมเพราะว่าอัตราการเปิดในรอบนี้มันเป็น SR สีม่วงนั่นเองแทบไม่ต้องไปรุ้นอะไรมากมายเลยจ้ะนี่เลยครับผมโอ้โหน้องมาวิลโอ้โหเขย่าใจไปเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหได้มาเต็มๆสำหรับตัวละครระดับ SR ส่วนในเรื่องของการการันตีเนี่ยจัดไปเลยนะครับผมจำนวน70 ครั้งเอาเป็นว่ายังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ค่อยมีตั๋วทองเยอะนะครับและมีตั๋วม่วงตรงนี้เยอะแบบเยอะมากๆผมขอแนะนำว่าให้ตัวละครของเขาเนี่ยมันจบตู้ไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครของมันก็จะมาลงอยู่ในตู้นี้นั่นเองแต่อัตราการออกเนี่ยจะอยู่ที่ 0.25% นะครับผมแล้วก็ตู้นี้อุ้ยมีน้อง Liliam เข้ามาแล้วด้วยแล้วเมื่อกี้ดันไปเติมเปิดตรงนั้นซะงั้น มาเปิดตู้ม่วงก็ได้ครับคุณผู้ชมโอ้โหในส่วนนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันนะเอาเป็นว่านะตอนนี้ผมมีอยู่100ตัวก็จัดไปเลยครับผมแล้วกดข้ามมาเลยไงเพื่อลุ้นไงว่าจะได้ระดับ SSR หรือไม่แต่ในรอบนี้จัดน้องมาเวลระดับ SR มาก่อนเลยจำนวน2ตัวแบบเน้นๆจัดมากันต่ออีก10ตัวครับผมในส่วนนี้กดข้ามกันมาแล้วก็เรียบร้อยเป็นตัวใหม่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ใหม่ ล่าสุดเลยนะครับผมเป็นตัวละครระดับ SR นั่นเอง ซึ่งความสามารถของน้องเขาจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับชมนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว2 skill และก็จะมี skill debuff อีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความเร็วและทำการเพิ่ม damage นะครับที่ได้รับเพิ่มขึ้นหรือว่าติดสถานะบอบบางใส่ศัตรูนั่นเองอารมณ์ก็จะคล้ายกับเจ้าตัวดิตติ้งเลยนะครับผมโอ้โหในส่วนนี้นี่น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับ SR ตัวนี้คาดว่าน่าจะช่วยเหลือทีมได้เยอะอยู่พอสมควรแถมรูปลักษณ์ของตัวละครน้องเขาเนี่ยก็ออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับรวมไปถึงยังเป็นสายธาตุมืดอีกด้วยนะเอาเป็นว่าเราไปหาตัวละครตัวใหม่ระดับ SSR น้องเหลี่ยมกันก่อนและเดี๋ยวตัวนี้ค่อยมา Review กันอีกทีตัวม่วงเหลืออยู่อีกแค่80 ใบเท่านั้นครับผมจัดเปิดมาเลยครับผมในรอบนี้ SSR ก็ไม่โผล่โอ้โหอดไปก่อนเลยนะ1ตัวจัดกันมาต่ออีก1รอบครับผมกดข้ามมาเลยและกดข้ามย้ำไปหนึ่งทีก็ SSR ไม่โผล่อีกแล้วครับโอ้โห ดวงเกินจริงๆไม่เป็นไรตัวเรายังมีเยอะนะครับแล้วก็การการันตีเนี่ยเหลืออยู่ที่34 ครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นกดจัดมาเลยครับผมในรอบนี้กดข้ามมาเลยครับสีม่วงสีทองโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยม่วงเน้นๆครับเอาเข้าจริงโอกาสมันจะออกตัวเหลี่ยมเนี่ยยากนะเพราะว่าไอ้ตู้นี้เนี่ยมันรวมหลายๆตัวในระดับ SSR นั่นเองส่วนในเรื่องของตัวละครธาตุแสงธาตุพิเศษตรงนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสมันออกน้อยมากนะครับ 0.25% ถ้าเปิดฟุกได้มาเนี่ยถือว่าดวงดีแบบโคตรๆเลยนะแล้วก็รอบนี้จัดไปเลยครับผม RC77 ถ้าจำไม่ผิดเหลือการการันตีอีก14 ครั้งนะครับก็เปิดไปให้ครบๆเลยนะครับเผื่อมันจะได้มาบ้างนะครับแล้วก็รอบนี้จัดมาเลยครับผมโอ้โห น้องนกน้องนกเอามาทำไมครับนี่ดันเป็นตัวละครซ้ำซะด้วยโอ้โหแล้วก็ไม่ได้ใช้งานด้วยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ส่วนในเรื่องของการการันตีนับใหม่ไปเลยจากจำนวน71 ครั้งแต่ตัวเรายังมีไงเพราะฉะนั้นเราเปิดไปให้หมดเลยครับในส่วนนี้วัดใจกันไปเลยเผื่อมันฟุกโผล่ออกมานั่นเองเหลืออีกแค่20นะครับกดข้ามกันมาได้น้องดิตติ้งและอีก10ตัวสุดท้ายครับผมในส่วนนี้ก็เรียบร้อยนะได้น้องมาเวลมาอีกแล้วซ้ำบ่อยเหลือเกินเอาเป็นว่าผลประกอบการในครั้งนี้ก็จะโดนไปแบบจุกๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นชื่อน้องเขาจริงๆนะน้องเหลี่ยมน้องเหลี่ยมเอามาแลกตั๋วตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับผมจำนวน5ใบหรือเราจะจัดแพ็กเกจนี้อีกแพ็คนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเติมเปิดไปเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากเราซื้อมาเราก็จะมีตั๋วแผ่นทองตรงนี้จำนวน20ใบนะครับอาจจะมีลุ้นอยู่นิดนึงแต่เอาเป็นว่าไว้อนาคตข้างหน้าค่อยมาว่ากันอีกหนึ่งทีนะครับเพราะว่านะตอนนี้ตัวละครที่เราจะ Review ได้เลยจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นน้องตัวละครตัวใหม่ระดับ SR ตัวนี้นะครับฟุกออกมาตัวหนึ่งก็ถือว่าโชคดีแบบสุดๆแถมตัวละครของเขาดูสิครับ ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะเอามาคุณผู้ชมขอจัดอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆตั๋วมันก็เหลืออยู่6ใบเปิดแบบสุ่มธรรมดาไปเลยนะครับสำหรับรอบนี้ก็การันตีระดับ R มา1ตัวแบบเน้นๆแบบไม่น่าเชื่อถือนะจัดกันมาอีกหนึ่งครับผมในส่วนนี้ก็เอาไปเลยครับผมระดับ R แบบเน้นๆอีกเหมือนกันต่อเนื่องกันมาเลยครับในส่วนนี้ก็ระดับ R ไม่เป็นไรครับผมเราทำใจกันได้ถ้าหากว่ามันไม่ได้ตัวละครของเขามาจริงๆเดี๋ยวค่อยไป Review skill ของเขาแบบคร่าวๆดีกว่านะครับเพราะว่ารายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดน่าสนใจมากๆนะครับอีกอย่างนึงคือผมมีแอนิเมชันให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันด้วยจัดมาครับผมรอบนี้การันตีระดับ R ไปเลย1ตัวอีก1ตัวครับผมโอ้โห ได้รับตัวใหม่น้องเนวมาอีกแล้วหรือนี่ทำไมตัวใหม่ระดับ
今すぐ日の光を浴びないと。
SSR ไม่ออกมาบ้างมันออกแต่ SR ซะงั้นครับคุณผู้ชมเหลืออีกหนึ่งตัวสุ่มก็จัดกันมาเลยครับผมโอ้โหระดับ R โอเคจบกันไปนะแต่ผมว่ามันยังคาใจว่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเติมแพ็คนี้ไปเลยครับโอ้โห15ตัวทองได้ไม่ได้ไม่รู้ว่ากดสุ่มไปก่อนแล้วกันแล้วก็กดข้ามมาเลยครับในส่วนนี้กดข้ามย้ำไปอีกทีนึงเฮ้ยแล้วก็ออกมาเรียบร้อยครับผมตัวใหม่โอ้โห
欲しいんだろ？大丈夫。私たちが組めばどんな相手もぶっ飛ばせるさ。
15ใบสุดท้ายครับผมน้อง Liliam ของเรามาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ my god ได้มาหนึ่งตัวแบบเน้นๆครับคุณผู้ชมโอ้โห ดวงดีจัดๆครับผมโอ้โหนี่คือกั้นใจเติมเลยนะเมื่อกี้โอ้โหแล้วมันออกมาจริงๆครับตัวละครตัวใหม่ในที่สุดก็ได้มาครอบครองจำนวน2ตัวนะมีน้องตัวเหลี่ยมตัวนี้กับตัวนิวอีก1ตัวที่เป็นระดับ SR เฮ้ยดวงเรานี่มันมากับการเติมจริงๆว่ะแล้วโอกาสออกของเขาเนี่ยแค่ 1% เท่านั้นแล้วก็ดูการออกครับผมโอ้โหในตู้นี้คือออกง่ายแน่นอนหากเรามีตั๋วทองดองไว้เยอะๆนะและก็จัดมาเลยครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่โอ้โหบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยงามแล้วน่ารักสุดๆนะจับยัดเลเวล40ไปเลยครับผมในส่วนนี้ตันแบบเน้นๆส่วนในเรื่องของการอัปเกรดดาวของเราก็ปลดล็อกมาเลยครับผมเป็น5ดาวเรียบร้อยนะจ๊ะปลดล็อก limit เป็นเลเวล45จับยัดเลเวลเพิ่มต่อได้นะครับแต่ก็ต้องไปฟาร์มกันสักนิดหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป Review การโจมตีพร้อมกับอธิบายในเรื่องรายละเอียด skill ของเขากันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถทำอะไรกันได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะเนื่องจากตัวละครของเขามันเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้วันแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อมูลของผมก็อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากมายอีกอย่างนึงคือตัวเกมของเขาผมเองเล่นยังไม่ถึง1เดือนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่การโจมตีปกติเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเหลี่ยมเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 220% แก่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวจำนวน1ตัวและทำการฟื้นฟู HP เท่ากับ 40% ของค่าความเสียหายที่เราได้สร้างรวมไปถึง skill นี้ยังมีติดสถานะแฟตไปด้วยนะครับเจ้าตัวเหลี่ยมจะได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์การควบคุมทั้งหมดและถ้าหากเราอัพเลเวล skill ไปที่จุดสำคัญสำคัญอย่างที่เลเวลที่3ก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการฟื้นฟูเลือดเป็น 60% ส่วนอัพมาเป็นเลเวลที่5 ไอเรื่องของสถานะแฟตนอกจากนี้ยังจะมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์การลดเกจ
ここだけの話だけど、副所長お茶超
turn ทั้งหมดอีกด้วยนะครับต่อมา
まずいんだ。
skill ที่2 Liliam จะทำการโจมตีสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องจำนวน2ครั้งครั้งละ 160% แก่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวและทุกๆ1 HP ที่เป้าหมายสูญเสียไปความเสียหายตรงนั้นจะถูกเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเป็น 0.7% อีกทั้งถ้าหาก HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะ stun ทันทีเป็นระยะเวลา1 turn และถ้าหากโจมตีเป้าหมายตัวนั้นได้นะครับแบบโจมตีจนตายนะครับการ stun ณตรงนี้จะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดไปด้วยเลยนะครับจำนวน1 turn โอ้โหเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากๆนะส่วนอัพเลเวล skill มาเป็นเลเวลที่3อัตราเลือดต่ำจาก 50% จะต้องเป็น 70% นะครับต่ำกว่า 70% เมื่อไหร่ติด
強さは日々の
stun ทันทีและเลเวลที่ 5 ก็จะมีการเพิ่มผลลัพธ์ความเสียหายจาก
鍛錬の賜物なんだ。私は
0.7% กลายไปเป็น
戦いの天才じゃないか。
1%นั่นเองส่วน ultimate ใหญ่นะครับในส่วนนี้คือดีมากๆ
これが
Flash Lightning นะครับแล้วเอฟเฟกต์การโจมตีคือสวยงามสุดๆเมื่อเจ้าตัวเหลี่ยมตัวนี้ทำการโจมตีเมื่อไหร่ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะครับหรือว่าเพิ่ม
これが
ATK ขึ้น 40% และเพิ่ม speed ขึ้นอีก 30% ให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา2 turn จากนั้นก็จะสร้างความเสียหายไปเลยจำนวน 420%แก่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวหาก HP ของเป้าหมายสูงกว่า 60%เมื่อไหร่ความเสียหายในตรงนี้จะถูกเพิ่มเติมมากขึ้นเป็น 35%แถมความเสียหายณตรงนี้ก็จะถูกเพิกเฉยต่อโล่หรือว่าการปิดผนึกอีก 50%ของ HP สูงสุดของเป้าหมายด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะที่ถ้าเกิดเราอัพเลเวล skill ไปเป็นเลเวลที่3นะครับก็จะมีการเพิ่มความเสียหายมากขึ้นเป็น 50%แล้วก็มีเลเวลที่ 5 ลด skill cooldown ลง1 turn เอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดเจ้าตัวเหลี่ยมตัวนี้เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมบอกได้ตามตรงเลยว่าควรจัดมาไว้ในทีมอย่างยิ่งนะเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวที่ค่อนข้างดีมากๆอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวดิตติ้งเลยแต่เจ้าตัวดิตติ้งมันจะมีการยิงเบิ้ลมากกว่านั่นเองในส่วนนี้ก็ต้องไปปั้นกันดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ย damage มันจะรุนแรงได้สักแค่ไหนกันเชียวและก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้กันไปผมเองก็ขออวยพรกันไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะเปิดสุ่มหาเจ้าตัวละครตัวนี้ใจนิ่งๆไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายกดเปิดไปเลยเดี๋ยวยังไงมันโผล่มาให้คุณอย่างแน่นอนนะครับ